เราอยู่ใน วันนี้ผมจะมาเล่นน้ำตกคนโสดนะทุกคนเห็นปะ คนวันนี้เขาอัปเดตนะครับเอ้ยเขาอัปเดตนะครับเกมนี้อัปเดตนะแต่ไม่ใช่วันนี้นะนานแล้วแหละไม่รู้วันไหนอะ อัปเดต 1.5.1 นะครับ ไม่มีงานวัดนะโนงานวัดไม่มีงานวัดอะไรทุกคน อัปเดตก็คือหมูปิ้งลูกชิ้นเค้กแล้วก็ boom box 10,000 บาท ซื้อได้แล้วเอาไว้ที่หลังนะครับแบบเวลาเราเดินเนี่ยคนสร้างคือ I am Hero Zero นะครับ ก็คือคุณเอิร์ธนะครับ ไปสามารถ ติดตามเขาใน TikTok ได้นะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะ กดเล่นแล้วมา เรามาดูกันจะเป็นไง แป๊บนึงนะผมขอตัดก่อน เดี๋ยวเราไปตอนที่เข้าเกมกันเลย สวัสดีครับ ขอปิดเสียงเกมก่อนนะแป๊บนึงนะทุกคนนะ โอเค เสียงมาแล้ว นะครับทุกคน ก็สวัสดีนะครับ คน ที่อยากจะพักผ่อนในแบบคนไทยนะวันนี้เราอยู่ในแมป น้ำตกคนโสดนะครับ ผมจะมาหารีวิวนะครับน้ำตกคนโสด คนทำก็คือคุณเอิร์ธนะครับ ก็คือคุณเอิร์ธก็คือเขาเป็น TikToker นะครับหรือไปพิมพ์ในช่องค้นหาว่า I am zero hero ก็น่าจะเจอนะครับ ไอ map นี้เขาบอกว่าสร้างมาเพื่อพักผ่อนผ่อนคลายทุกคนนะ เสียงเกมดังไปหรือเปล่าทุกคนขอปิดเสียงเกมนะ นั่นแหละปิดไปเลย โอเค เกมนี้ก็เกมคนไทยนะทุกคนขอบอกว่าอัปเดตมีหลายอย่างมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะมาบอกนะจุด boom box อยู่ตรงไหน อันนี้น่าจะเป็น diamond boom box นะ ผมก็ไปดูมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะทุกคนเขาบอกว่าหลังน้ำตกเนี่ยน้ำตกข้างหน้าเราจะมี boom box ไอที่มันเป็น 10,000 บาทเลยทุกคน แบบนี้เขาก็สร้างมาชิวๆนะ อันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟวีนะครับเลยไม่ค่อยมีคนเซิร์ฟวีฟรีนะแบบเนี้ยสำหรับใครที่อยากจะมา รีวิวอะไรก็มาได้นะทุกคน อันนี้คือโรงอาหารนะครับทุกคนไม่ใช่แหละ เดี๋ยวผมมา ผมต้องไปเอาของก่อน เนี่ยทุกคนเห็นกล่องตรงนั้นไหมครับกล่องตรงข้างหน้าเราเนี่ย ที่มีที่วางเยอะๆแยะมากมาย นี่ครับนี่แหละมันคือที่เอาของเว้ยทุกคน ถ้าเรากดปุ๊บ นะเราจะได้กล่องมาหนึ่งกล่อง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเอากล่องไหนได้บ้างผมก็ไม่เคย อันนั้นนะไม่ได้มา เล่นแล้ว มาสักพักหนึ่งเข้ามาดูแมปเฉยๆนะทุกคน โอเคเราจะรีบเข้าไป แล้วก็กล่องมาส่ง อ๋อเราจะได้300 บาทเลยนะทุกคนถ้าเรากล่องมาส่ง มันคือจุดปั๊มเงินดีๆนี่ทุกคน ตอนนี้ปิงผมก็โอเคได้อยู่ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอาหารทุกอย่างในแมปนี้นะครับ อย่างแรก น้ำ10 บาท ไก่นะทุกคนนะ ผมจะซื้อทุกอย่างให้กินทีเดียวเลยแล้วกัน ไม่รู้นะว่าตังค์จะพอเปล่าซื้อไปก่อนโอเคผมว่าไม่พอละ ตรงนี้อีกเยอะเลยแยะ อันนี้200เอ้ย100กับ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย100เหมือนกัน อันนี้300หน้าจอผมบั๊กอะทุกคน ชิบหายละ เดี๋ยวช่างมันบั๊กก็เล่นได้เหมือนเดิมนะทุกคนผมโหดเกินไง ดูค่าความหิวนะครับเราจะอุ้ยไก่เพิ่มเยอะมากนะทุกคน เดี๋ยวรอผมขอไปปั๊มเงินก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปพาไปเปิดห้องโรงแรมนะครับ เพราะเขาอัปเดตโรงแรมมาอยู่เนี่ยโรงแรม ขอปั๊มนี่เราสามารถปิดเสียง boombox ทางซ้ายได้นะทุกคนข้างล่างค่าความหิวเลยนะเผื่อใครรำคาญเงี้ยแบบ รำคาญแบบพวกที่มันเปิดเพลงดังๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถปิดได้นะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะลองไปเข้าไปในเซิร์ฟหลักดูนะทุกคนว่าเสียงมันจะดังขนาดไหนนะทุกคน โอเคอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีก300ทุกคนอีกหนึ่งกล่อง
ผมจะพาไปดูจุดลับนะทุกคนอันนี้แบบผมไม่รู้นะว่าเขามันเป็นบั๊กหรือมันเป็นอะไรแต่ผมเพิ่งค้นเจอตอนที่ผมเข้ามาครั้งแรกนะ ผมขอ boombox เอ้ยเอา boombox มาเอากล่องไปส่งก่อนนะทุกคนเนี่ยทุกคนตรงนี้เดี๋ยวผมขอเข้าไปดู
ตาราง นี่ตัวนี้ก็มีเสื้อของคุณเอิร์ธนะทุกคนเนี่ยเสื้อตัวนี้เลย ถ้าใครมีเงินก็มาสนับสนุนเขาได้แต่ผมไม่มีผมก็เลยขอไม่สนับสนุนผมไม่มีตังค์อะไรเงี้ย เดี๋ยวผ่านไป 2-3 เดือนผมจะหาทำเสื้อผ้ามาเองนะทุกคนแต่ไม่รู้จะมีคนซื้อเปล่าผมก็รอแบบช่องดังก่อนไงช่องตอนนี้ไม่ดังเลย ตอนนี้เพิ่งจะ200อยู่เลย300จะมาแจกอีกนะทุกคนแต่ไม่รู้จะแจกอะไรน่าจะแจก game pass แหละ ไม่งั้นก็แจกไม่รู้แล้วผมก็รอคิดก่อน แต่ถ้าเรา500 sub ผมว่าจะ เริ่มทำ intro แล้วนะทุกคนเพราะตอนนี้ช่องเราเงียบมากเลย หาคนทำ intro ให้อยู่นะ โอเค มันมีห้องอะไรบ้างเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนหน้าจอก็ bug เลื่อนไปไหนไม่ได้เลยทุกคน ขอลองทำแบบนี้ดูมั้ย ถ้ารำคาญก็ขอโทษนะครับผมจะลองทำดู ไม่ได้ ตรงนี้ก็มีแอดมินด้วยนะ น่าจะเป็นได้แค่ของคุณเอิร์ธเท่านั้นแหละ โอเคเราจะมาเอาห้อง 505นะคนซื้อละ ผมขอดูก่อนนะห้อง505นะ นี่303เนี่ย505นี่เราเข้าไม่ได้ทุกคนเราต้องมีการ์ด อ๋อ มีอ่างอบนวดด้วยทุกคนเอ้ยไม่ใช่อ่างเฉยๆนะทุกคนมันไม่ใช่อ่างอบนวด สามารถมาเล่นได้นะ เต้นอย่างนี้ก็ได้ เต้นสิเฮ้ย เอาท่าไหนเอาท่านี้แล้วกัน นี่โคตรเท่แต่มันว่ายไม่ได้แย่ ไม่ได้ด่าแบบเขาแย่นะผมแย่ไป แต่ผมดูแต่ละห้องแล้วมันก็ น่าจะเหมือนกันนะทุกคนเราออกกันบ้าง ครับนี่ผมจะพาไปดูนะทุกคน เราสามารถลงมานี้ได้ คือ แหมโอ้ยหน้าจอบั๊กทุกคนผมเลยเข้าไม่ได้ โอ้ชิบหาย เดี๋ยวค่อยเข้าตอนท้ายคลิปแล้วกันนะทุกคน มาต่อไปเราก็ไป ดูนะกันทุกคนไปดูแบบเซิร์ฟหลักกันนะไปผมขอตัดไปตอนเซิร์ฟหลักแล้วนะทุกคน ไปกัน โอเคนะทุกคนนี่เรามาอยู่ในเซิร์ฟหลักแล้วนี่ครับ นี่คือความกระตุกนะครับ นี่คือความกระตุกนะครับทุกคนนะความกระตุกเต็มสูบเลย เราต้องเดินมาแถวนี้นะทุกคน คือกระตุกที่กระตุกที่สุดแล้วที่ผมเคย เล่นมา ขนาด Blox Fruits ยังไม่กระตุกขนาดนี้เลยนะคุณ ขอปิดเสียง boombox เลยแล้วก็ ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะครับ จะซื้อ boombox นั่นแหละ เพื่อจะมาเปิดเพลงนะ ไหนอะ boombox อะเรากิน boombox ไปแล้วทุกคนอยู่ดีก็ boombox หาย วัดเตอ โอ้กระตุกกระตุกกระมัน lag มากทุกคนขนาดผมปรับภาพต่ำสุดเลยนะ แล้วต้องรีบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมได้โทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วนะทุกคนไม่ก็คอมเลย มันคือการเดินที่กระตุกที่สุดละ ผมว่าจะพาไปดูเซิร์ฟวีด้วย ก็ หลักๆมันก็มีแค่นั้นแหละถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย